สวัสดีครับ อ่า แฟนเพจทุกท่านนะครับ แฟนเพจเป้แม่กอง หรือเป้เลี่ยมทองนะครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอทาง อ่า คลิป อี พี อันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่ เก้า ละนะฮะ อี พี ที่เก้า วันนี้ก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook เอฟ ซี ทาง Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะฮะ วันนี้ผมก็ได้มาเจออีกก็ได้เจอกันอีกแล้ว มา มา มาสอนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทิป อ่า เป็นเหรียญปกไตรมาสนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อันนี้จะเป็นปกเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ โค้ดเม็ดงานะฮะ อุอยู่ข้างในเป็นโค้ดเม็ดงานะ เดี๋ยวผมจะสอนเบื้องต้นในการดูว่าเหรียญเกแท้ไงนะ อันนี้เหรียญนี้ก็ยังสภาพสวยอยู่นะครับ ผิวไฟยังมีให้เห็นเรื่อยๆเรื่อยๆพระยังคมชัดอยู่ ผิวอาจจะ drop ลงไปหน่อยนะครับ ผิวอาจจะ drop ลงไป แต่ด้วยพระโดยรวมยังสวยนะฮะ มาซูมกันดูกันไกลๆ อ่ะ สวัสดีครับ นี่ นี่ อันนี้นะครับ เรามาดูฟอนต์ก่อน เรามาดูฟอนต์ตัวหนังสือนะฮะ ของปู่ทิมดูฟอนต์ ฟอนต์ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือจะมีคุขะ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 นะฮะ เป็นคุขะคุขะนะฮะ นี่จะเป็นคุขะคุขะ ด้านหน้าจะเป็นคุขะหมด จะไม่เรียบและไม่ไม่มีการแต่งให้เรียบนะครับในบล็อกอันนี้ อันนี้เขาทำมาเพื่อการเก๊ที่ อ่า เก๊ไม่ได้นะฮะ มันจะมีรอยคุขะคุขะที่ตัวหนังสือนะฮะ อ่า ตรงเนี้ย สองข้างเนี่ย แล้วเก๊จะทำไม่ได้นะฮะ ลองไปดูกันนะครับ โค้ดจะต้องคมชัดลึกนะฮะ จะมีเส้นอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ห่างนี้นะฮะ นะครับ ตอกคมชัดนะฮะ ต้องคมชัดนี่คือโค้ดเม็ดงา นะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องใช้กล้องลงให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหม จะมีเส้นมีเสี้ยนอยู่ เราต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นไง แล้วตัวหนังสือเห็นไหม มันจะคุขะคุขะคุขะ นะครับ มันจะขรุขระขรุขระอย่างนี้นะ มีเสี้ยนมีหลุมขรุขระขรุขระอย่างนี้ อ่านี่ อันนี้มา มันจะขรุขระขรุขระ มีเม็ดเม็ดเป็นรอยรอยรอยนะ เก๋มันจะทำไม่ได้นะครับ เราก็มาดูที่ใบหน้าของท่านนี้ จะคมชัด ลึกมากนะ แกะได้สวยกว่า ดูที่หัวพญานาคนะครับ ด้านในเห็นไหม เห็นเขี้ยวพญานาคไหมครับ สองเขี้ยว แล้วก็ใต้คางพญานาคจะเป็นหนวด อ่า หนวดพญานาค เห็นไหมครับ ต้องลึกนะฮะ นี่ นี่ตรงสังวาล ตรงสังกติ ตรงหน้าปกลูกแก้ว เห็นไหมฮะ ตรงหัวเข่า แล้วก็ อ่าลงมาที่ฐานเป็นนาค เกล็ดนาคเห็นไหม จะคมชัดมากนะฮะ นะครับ เกล็ดนาคด้านล่างเนี่ย จะมีคมชัดมาก เป็นชั้นๆๆๆนะฮะ ด้านบนของของ เนี่ย หนวด หนวดพญานาคที่ผมซูมให้เมื่อกี้เนี่ย ต้องคมชัดนะ แล้วก็จะมีเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วเรามาดูรัศมีของเหรียญนะ เหรียญแท้นะครับ จะต้องมีเสี้ยนนะครับ เสี้ยนคมๆ รอบเหรียญเลย ปั๊มปั๊บปุ๊บ เหมือนกระจาย กระจายทุกทิศทาง ซ้ายขวา ซ้ายขวา ด้านล่าง เสี้ยนนะครับ จะต้องมี นี่มันอยู่ในพัดเลี่ยมมันจะมองไม่ค่อยชัด นะครับ นี่เส้นนี้ เส้นนี้ก็ เส้นที่ผมมองให้เนี่ย ชี้ให้ดู ด้านเนี้ย ต้องมีชัดเจนนะ ดูนะ แท้เลย ถ้ามี เก๊มันจะทำไม่ติดนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ นี่พื้นเหรียญเห็นไหม เป็นเสี้ยน เป็นเหมือนวงเดือนเห็นปะ พยายามไปซูมให้ดูนะครับ มันซูมยากหน่อย มันอยู่ใน ในเลี่ยม นี่ผิวก็จะประมาณนี้นะฮะ ไฟซอกๆใช่ไหม นี่แล้วก็เส้นตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหม สามเส้นใส่เส้นตรงนี้ แท้ต้องมีนะครับ อ่า เรามาดูด้านหลังครับ ยันด้านหลังก็ต้องคมลึกเนี่ย ฟอนต์ต้องดูฟอนต์ให้ถูกก่อนนะ ฟอนต์ก็จะประมาณนี้ นี่ขอบข้างเส้นนี้ นี่ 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 ตรงนี้จุด จุด จ่ายตังค์นี่ นี่ นี่ ตรงนี้จุดหนึ่งนะฮะ ขอบจะมีเส้นนี่ ตรงนี้เนื้อ ปั๊มเป็นรอยขึ้นไป นะครับ นี่ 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 นี่เส้นนี้ขึ้นบนขอบบนนะ นี่ไป แล้วเหรียญเห็นไหมจะมีเสี้ยนเต็มไปหมด เสี้ยนนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยปะ นี่นี่ขอบนี้อีกนี่นี่ พิจารณาหลายๆอย่างนะฮะ ขอบบนเห็นไหม ขอบบนด้านบนเนี่ยเนี่ยมันจะเป็น ปั๊มแล้วมันจะมีรอยปิ้นเกินขึ้นไปนี้ มีด้านนี้อีกนี่นี่นี่ ขอบ นี่มา นี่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 อันนี้จะดูตัวตัดไม่ได้จริงๆอยากให้ดูตัวตัดด้วยตัดขาดนะครับ นี่ตรงยันนะเห็นปะนี่จะมีรอยหน่อย ตัวหนังสือปูทิมก็จะเป็นขรุขระขรุขระอย่างนี้นะ นี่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  เพื่อกันการเก๊ได้ยากนะฮะ แต่เสี้ยนบอกเลยว่าเสี้ยนตามเหรียญเนี่ยต้องคมมากนะเส้นนี้ นี่นี่ขึ้นไป แล้วก็มาดูด้านหน้าอีกทีนึง ด้านหน้าจะมีขอบซ้อนนะ ด้านหน้าจะมีขอบอ่าจะมีเส้นซ้อน เส้นซ้อนของเหรียญนะ ในขอบเหรียญ นี่นี่นี่เส้นซ้อนนี่เห็นไหม เส้นซ้อนในขอบของเหรียญเนี่ยเส้นคอจะยาวมานะ เส้นซ้อนของเหรียญ นี่ นี่เห็นไหมครับเส้นซ้อนนี่ นี่เก๊ลำบากมากติดมันจะติดไม่คมนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นของเหรียญปกไตรมาสปูทิมนะที่พิจารณาแล้วก็ดูเก๊แท้ได้แต่เนี้ยผมอยากให้เห็นหูเหรียญกับ กับขอบเหรียญแต่ทีเนี้ยพระมันเลี่ยมทองมาก็เลยไม่ได้แกะดู เอาพอเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับไม่มากก็น้อยก็เป็น อ่าภูมิคุ้มกันและเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เช่าหาเหรียญได้พอมีเบสิกได้รู้มั่งนะครับ ผิวก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นไหม นะครับวันนี้ก็ ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube Facebook Facebook ก็จะชื่อว่าเป้แล้วก็พิมพ์ว่าแม่กองเว้นวรรคนะครับแม่กองพลังบารมีหลวงปู่นะฮะ นะครับเข้าไปติดตามได้แล้วก็ใครมี พระแบบนี้หรือพระยอดนิยมอย่างอื่น ยอดนิยมทั่วประเทศนะครับผมรับเช่าหมดนะฮะส่งมาทางช่องทาง YouTube หรือ Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ ไลน์ ผมก็เป็น ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ เป็นเบอร์โทรด้วยแล้วก็เป็น ไลน์ ด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ